สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้นะครับสำหรับช่องของ Learnkorean2gether เราก็มีระบบสมัครสมาชิกแบบใหม่ให้เพื่อนนะครับสามารถเข้าถึงเนื้อหาแบบ Exclusive แบบพิเศษจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเนื้อหากันดีกว่านะครับ ช่องของ learnkorean2gether เนี่ยก็มีระบบสมาชิกแล้วครับจริงๆมันมีก่อนหน้านี้แหละแต่ว่า <laughs> เพิ่งมามีเวลาว่างั้นเถอะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ตั้งใจว่าบ้านเสร็จแล้วเนี่ยค่อยจะทำนะครับเพราะว่าจะได้มีเวลาอัดเนื้อหาลงให้ พี่ๆน้องๆที่ติดตามกันดูได้อย่างเต็มที่นะครับ กดสมัครปุ๊บใช่ไหมนี่ก็มีปุ่มสมัครนะครับแล้วก็เวลาเป็นสมาชิกเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือเนื้อหานะครับในแต่ละตัวในแต่ละชุดของไวยากรณ์ต่างในแต่ละอะไรก็ตามที่เพื่อนนะต้องการอยากจะรู้โดยเฉพาะเนื้อหาโดยเฉพาะนะครับเนื้อหาที่เพื่อนจะต้องใช้ในหน้างานเนี่ยที่ละเอียดละเอียดจริงๆนะครับละเอียดแล้วก็ มันจำเพาะเจาะจงนะค่อนข้างในแต่หลายส่วนเช่นเวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันเวลาเราไปซื้อสินค้าเวลาอะไรเนี่ย จะมีละเอียดนะครับแล้วก็ศัพท์อะไรต่างๆก็จะมีให้แบบเยอะแยะนะคิดซะว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ระดับแรกนะครับก็เรียกว่าระดับแฟนคลับนะครับซึ่งก็ จะมีสิทธิพิเศษก็คือจะมีป้ายผู้สนับสนุนข้างชื่อนะครับในความคิดเห็นใน live chat นะครับแล้วก็พวกภาพตัดต่อเบื้องต้นนะครับแล้วก็ภาพหลุดระหว่างการถ่ายทำนะแล้วก็สิทธิ์ในการเข้าถึง live chat สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับตัวนี้อยู่ที่ 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับระดับที่2นะครับเราเรียกว่าระดับแฟนใกล้ชิดนะกี้แฟนคลับอันนี้เป็นแฟนใกล้ชิดนะครับซึ่งระดับนี้นะครับก็จะมีสิทธิ์การเข้าถึงนะของระดับก่อนหน้านี้ได้อะไรอันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีวิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนะครับเป็นระดับของแฟนเหนียวแน่นนะครับซึ่งแฟนนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าถึงสิทธิพิเศษทั้งของระดับ ของระดับแฟนคลับแล้วก็แฟนใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะมี live stream สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับเป็นไลฟ์สดนะที่เป็นสอนละเอียดละเอียดมากเลยนะครับแล้วก็ถามตอบระหว่างสมาชิกนะครับแล้วก็จะได้สิทธิ์นะดูวิดีโอก่อนใครนะครับดูวิดีโอที่จะอัพก่อนนะไม่ต้องรออัพนะครับอันนี้นะครับแล้วก็สินค้าลดราคาไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนพิเศษต่างๆหรือว่าหนังสือหรืออย่างอื่นที่จะมีในอนาคตเนี่ยก็จะได้รับราคาพิเศษนะครับสุดท้ายก็คือวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับซึ่งจะเป็นวิดีโอเรื่องหลังว่าจะเป็นวิดีโอนึงนะกว่าจะเป็นแบบเตรียมงานก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับแฟนเหนียวแน่นเนี่ยก็อยู่ที่300 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับผมสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะได้เนี่ยไม่เพียงเฉพาะเข้าถึงเนื้อหาพิเศษนะครับอย่างเช่นพวก วิดีโออะไรต่างๆนะที่เป็นเบื้องหลังที่หลายๆคนเนี่ยก็เคยถามกันเข้ามานะครับว่ามันเป็นยังไงเหรอครับหรือว่าเขาใช้งานเข้าโปรแกรมยังไงมีคนนึงถามนะครับพี่ stream ใช้โปรแกรมอะไรเหรอครับหรือว่าตอนไลฟ์ใช้โปรแกรมอะไร เออว่าอย่างนี้บางคนก็อาจจะอยากเอาไปลองทำบ้างนะก็จะได้รู้เหมือนกันนะพวกเบื้องหลังการหาศัพท์ ศัพท์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไป เอ๊ะผมอยากจะรู้คำนี้แล้วว่าผมจะหายังไงหนูอยากจะรู้คำนี้ค่ะพี่มีวิธีการหายังไงนะครับ สิ่งนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาต่อเดือนเนี่ยก็ถูกมากๆเลยนะหลักสิบบางงั้นเถอะหลักสิบนะครับ30 40 <laughs> ถูกเวอร์อ่ะ <laughs> เอาโอเคเอาจริงๆเอาไปซื้อ ไอศครีมที่เกาหลีก็แพงกว่าเนาะ800 วอน700 วอน800 วอนถูกต้องไหม นะครับ สำหรับสมาชิกที่ไม่ได้สมัครเนี่ยก็ยังจะมีเนื้อหา ดีๆฟรีๆให้ดูเช่นเคยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะดูแบบลึกๆลึกๆนะครับ แบบว่าแบบสมาชิกแบบแฟนพันธุ์แท้นะก็สามารถเข้ามาสนับสนุนตรงส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าใครดูแล้วก็อยากจะสนับสนุนก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับเนื้อหาสำหรับสมาชิกพิเศษนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ그럼 다음에 시간 또 만나요. 안녕 สวัสดีครับ.